หมูหัน หมูหัน เหมือนเทปนี้พลอยโดนแกล้งเยอะมาก ไอ้มดเขียว ไอ้มดเขียว ไอ้มดเขียว
ไอ้มดแดง อาละวาด
หอยหูบอ่ะ ข้าวแกง ข้าวราดแกงป้าแอ๋วค่ะ ข้าวราดแกงใช่แหละ
อ่านอ่านก่อนอ่านก่อน
หนึ่งสองสามชื่อร้านว่าข้าวข้าวแกง หนึ่งสองสามเสียงรถดังปะ
ได้อยู่เสียงรถ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นเครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
มา
ทำไมนะชื่อร้านอะไรนะป้าแอ๋ว
ป้าแอ๋ว
อันนี้เป็นหอยนางรม นี่อันนี้มาแบบตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเราลองชิมหอยนางรม
หอยแมงภู่
เฮ้ยเออหอยแมงภู่ ขอโทษขอโทษ ทำไมต้องมาให้รีวิวในรถเนี่ย เห็นไหมเนี่ยว่ามันยากลำบากแค่ไหน
ทำอะไร
ทุกคนเราจะยืนต่อแถวตรงข้ามตลาดรัชดาภิเษกนะคะ
อ่าตรงข้ามตลาดรัชดาภิเษก
เฮ้ยตำรวจมา หายอยู่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องฝากซื้อ โทรถามแป๊บนึง
นี่ไหมคิวที่สอง
ตอนนี้เขากำลังโทรถามอยู่ว่าหนุ่มผมยาวอยู่ที่ไหน
วัดอยู่ไหนครับ
ตกลงเราเรายืนถูกไหมเนี่ย
เราให้ ใช่แหละเราว่าใช่แหละเราต้องมั่นใจในออมเว้ย
แต่ตรงนี้มันไม่มีคนเลยนะ วันนี้เขาจะไม่มา
บ้าเขาน่าจะขายทุกวันแหละ
ไม่มานี่หนูเศร้าเลยนะ แล้วทำไมไม่มีใครมาต่อหนูเลยอ่ะ หนูจะนั่งรอนะ
อย่าพึ่ง
เขาเขามารอหนุ่มผมยาวเหมือนกัน
อ๋อต่อแถวเลยครับเชิญต่อแถวเลยครับ
แต่แต่เขาเพิ่งเคยเขาเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนเราเลยแหละ
ต่อแถวเลยค่ะ
อ๋อนี่ถ้ามันไม่ใช่นี่ต้องขอโทษพี่เขาด้วยแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย
หนูผิดเอง ไปต่อคำที่สาม
ปิดยัง สบายสบาย ปิดเถอะ สบาย สบายมาก
สบาย สบายสบาย
สบายมาก ไปจัดต่อ
ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ตอนนี้คือลิ้นแข็งหมดแล้ว
กินเนี่ยต้องห้ามโดนริมฝีปากมันจะไม่แสบ
ต้องทำอย่างนี้ละอย่างนี้เหรอ เราอยู่ที่ร้านครัวบุญล้อม
ครัว
บุญ
ป้าบุญล้อม ก็ว่าไม่ใช่แปลกๆวะ
ว่าไม่ใช่แปลกวะ ร้านป้าบุญล้อม ลูบลูบลูบไม่ต้องตบมือ
ไม่ต้องตบมือ ป้าบุญล้อมป้าบุญล้อม
record ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านป้าบุญล้อมล้อมป้าบุญล้อม
บุญล้อมแสดงว่าป้าบุญเยอะ เพราะว่า บุญล้อม
ตอนนี้เราได้บิงซูมาแล้วเอ้ยไม่ใช่บิงซูเอ้ยไม่ใช่บิงซู
ฮันนี่โทส จูนอน
ตอนนี้เราได้ฮันนี่โทสมาแล้ว มาแล้วเมนูกุ้งอบภูเขาไฟ
ไฟ มันว้าวตรงไหนเนี่ย เห็นอะไรก็ไม่รู้ดำๆกุ้งก็ไม่เห็น
นี่กุ้งอยู่ข้างในไงเขาเป็นภูเขาไฟเนี่ย
เนี่ยลองมองลองมองมีกุ้งอยู่ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ว้าวยัง ว้าวยัง
เอ้ย
กุ้งใหญ่มากร้อนดูโอ้เทียบกับหน้านี่คือใหญ่มาก
ร้อนป่ะ ร้อนป่ะ
กุ้งใหญ่
หน้าใหญ่มาก อุ้ย อืม
เลอะมา
พออาหารหมดหมาก็ไม่สนใจ
ทุกคนตอนนี้คือเราจะเข้าไปดูน้องไซส์กลางกันนะคะ น้องวิ่งตัดหน้า
มานั่งเนี่ย
น้องเขาจะไม่ทำอะไรหนูใช่ปะ อ้าว หูหนู อุ้ยอุ้ย ดีดีมากชิมเส้นด้วย
สูบยังไงให้มันอยู่ที่เดิมวะ
ที่จะเสีย
เออมีแต่เสียงถูกไม่ขยับเนี่ยดูดิไม่ขยับ
อะไรอ่ะ อันเนี้ยเขาไม่ได้ให้มาไว้กินนะแต่ว่าเขาอะเอามาไว้ให้ใส่น้ำซุปบอกว่ามันจะแตกต่างจากที่เราเคยกินเติมเลยไหม เฮ้ย มันลงนี้หมดแล้ว ถูกไหมคะอย่างนี้อะคะ
ครับผม
อ๋อมันมีเทคนิคในการเทนี่นะ ร้อนขึ้นจมูกเลย รสชาติมันแบบ หวานเค็มเปรี้ยวเหมือนแบบต้มยำน้ำใสที่ไม่ได้เข้มข้นมาก
ว่าโอนิกิริ
โอนิกิริ
seasoning powder
แปลว่าแบบว่าเป็นสาหร่ายแป้งๆมาแล้วเราก็เขย่าเขย่าผสม
ก็เขย่าเขย่าเออ อุ้ยของโปรด
โอ้ยมีนักเก็ตกล่องกล่องน่ารักมากแก
อุ้ยคิตตี้ต้องกินแล้วล่ะหมดแล้วเนาะ
พอหกใส่รถหมดเลย นี่เฮ้ยมันเหมือนผงโรยข้าวเลยนี่มันเฮ้ยมันเป็นชีสมันเป็นชีสผสมสาหร่าย มาขดถุงแตก เบาๆเบาๆ
อุ้ยพุงแตก
มา
ปลาพ่อให้
เบานะจ๊ะเบานะจ๊ะ
ช่วยด้วยทุกคนตอนนี้คือหน้ากล้องอ่ะมันหมดแล้วนะ
ทุกคนอย่าว่าเรานะที่เห็นเรากระโดดแบบนี้เจ็บจริงไม่ใช้
จะได้อย่างงี้
stand-in
ได้แล้วหนึ่ง
กรุบมาก
แต่ตัวนี้ความ
กระเด็นเข้า เบคอนนะ
เบคอนมาก
ซูซูซาซา โอ้
โอ้ยคันคันหนักเลย
โอ้โดนมือ ทุกคนอย่าว่าเรานะที่เห็นเรากระโดดแบบนี้เจ็บจริงไม่ใช้
จะได้อย่างงี้
stand-in
แกเริ่มก่อนไหมแกน่าจะกินง่ายกว่าเขา
อ่ะได้อ่ะงั้นเขาจะกินอันเล็กๆก่อนนี่กลมขนาดไหนดู
กลมจริง เนี่ยฮะไม่ได้กินแซลมอนนานรู้สึกไงบ้างคะ จี๊ด อืม ภาพตัดกลับไปที่เพื่อนวางเมื่อกี้ก็คือมีความว่าเยอะอยู่
กินอันเล็กๆก่อน
มันไม่ต้องร้องไห้นะไม่เป็นไรนานๆทีได้กินปลาดิบไม่เป็นไรนะมาเลยอะทุกคน
หมูหัน เหมือนเทปนี้พลอยโดนแกล้งเยอะมากวันนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยการนั่งจิบชาแบบชิวๆการลินชาแบบคนจีนนะคะเขาก็จะต้องลินเบาๆมาดิ
สุดท้ายนะคะก็จะเป็นหมู่ความเป็นโซดาเพิ่มความซับ่ซ่ากันปิดท้ายซะหน่อย
ใช มา
มา
มาเสาวรสโซดา
เฮ้ยเขาเจาะเขาเจาะเขาเจาะข้างบนไหม
เดี๋ยวระเบิดมันเป็นโซดา
เจาะข้างบน เจาะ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 
เจาะก่อน
เป็นโซดาไงแต่มันระเบิด
เออเดี๋ยวมันระเบิด เกือบแล้ว
แย่แล้ว โอ้ยไม่ระเบิดทุกคนโซดาห้ามเขย่าสีแบบเหลืองอลาม อืมขึ้นตาเลยอันนี้มันแบบค่อนข้างเข้มแต่ว่ากลิ่นเสาวรสก็คือยังยืนจริงๆได้กลิ่นไหมล่ะ
กลิ่นมันติดปากอะไรอย่างเงี้ยสับปะรด ยัง แต่บอกก่อนนะเราไม่สามารถกินโซดาแบบว่าอาจจะต้องแบบ
มันเอิร์กอาร์กแน่นอนนี่ไง
ให้เลือกก่อนเลย
ขอเป่ายิงฉุบกับทีมงานถ้าสมมติเราชนะ
ทีมงานกิน
เออพี่ออกอะไร
ออกกรรไกรสาบานได้
นัวคอน
ได้เลย หนึ่งสองสาม เมื่อกี้พี่ลืมไปว่าต้องออกกรรไกรโทษทีเอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เสียชื่อมาก อ่ะเหลืออีกสองเป้าอ่ะเลย
อะไรครับเนี่ย
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบเฮ้ยอ่ะอันนี้มอบมงก่อนแก้วสุดท้ายพลอยยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่ะแม็กคืนนี้นอนเนี้ยเออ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 
ตาแก
ทำดี
ไม่มีจริงเหรอรสดีๆอ่ะ
ๆต้องหลอกเราแน่ๆแหละ คือสีขาวของพลอย
มีสีชมพูปนๆด้วย
ถ้าถ้าไม่ใช่รสถุงเท้าก็จะเป็น ผลไม้แต่อันเนี้ยสีเขียวอะถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าถ้าได้ดีก็คือรสมะนาวถ้าได้แย่ก็คืออันนี้ก็คืออะไรอะ
หญ้าปะ
อ๋อเออรสหญ้า
อ๋อรสหญ้า มะนาวอร่อย แอบไปยอมกึบเดียว
ของเธอคือรถของเธอคือรถสติงสติงนี่
เราก็จะมาดูว่าเมนูที่แพงสุดของเขาเราสั่งเป็นอะไรแล้วเมนูที่ถูกที่สุดเนี่ยมันคืออะไรของแต่ละร้านนั้น
อืม ใช่แล้วร้านที่เรา
มากระดวงเธอมากระดวงหรือเปล่า
เขาดวงดีมาก
อียางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ อาจจะแบบ
ได้ได้ได้ถูกก็ได้นะ
แกเปิดก่อนก็ได้ แกได้แกได้ถูกเหรอ รีวิวก่อนเลย
มันจะมีกลิ่นหอมหอม
ไปลอง
อ๋อ มันดีหรือมันไม่ดี
มันหอมพริกอะแต่มันเผ็ดมาก กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปทั้งอันเลย
อืมอืม
ผมเผ็ดมากใครที่แบบอยาก ใครที่อยากกินเผ็ดอ่ะ ใครที่อยากกินเผ็ด
ต้องกินพริกเข้าไปด้วย ถ้าแกได้แพงอีกอ่ะแปลว่าแกโชคดีนะเว้ย ถ้าแกได้แพงอีกอ่ะแปลว่าแกโชคดีนะเว้ย
จริงปะจริงเหรอจริงปะเนี่ย
มันได้อีกแล้วอ่ะ
มันได้แพงเหรอ
อันนี้บั่นทอนใจหรือว่าอะไร
แกได้
ปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบเฮ้ยเลยตรงกันยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบ
แต่ว่าถ้าชนะก็ไม่ได้แปลว่าจะได้กินหรือเปล่า
อ้า อ่ะห้ามมองห้ามมอง แค่ ฉันได้
แกทำไมอ่ะมันเป็นหลายรสชาติ
เป็นหลายรสชาติมี cookie and cream มีสตรอเบอรี่แล้วข้างบนน่าจะเป็นแบบ
เอ้ยชีสเค้กเหรอ
เออชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เขาอยากกินติมมากกว่า
เอาแม่แบ่งให้
ขอยิงฉุบกันก่อนไหมว่าเราจะได้อะไรยางยิงยาวมากระเป๋ายิงฉุบ ได้จ้า
หุยกินอ๋อฉันได้กินทัฟเฟิลลอยขึ้นมาเลย นี่โอ้
โอ้โหแล้วมันก็ดูเหมือนชีสอยู่ปะ
แกลองแกต้องลองชิมเอาเอาเป็นไฟไหมเป็นไฟไปจ้วง
เออเออไปจ้วงไปจ้วงใช่ว่ามันเป็นชีส
อย่างน้อยก็คือหิวน้ำก็ได้กินน้ำ
อยากบอกว่ากินกาแฟ อะไรเรามาเป่ากันยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบ ฉันโทษนะคุณพกดวงมาด้วยหรือเปล่านิ้วน่ะ
เป็นอ๋อเป็นช็อกโกแลตเมด ใส่มาเลย
อืมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าว่าว่าอันนี้มันดีอ่ะสั่งมาแทนเลย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ